เล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆังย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 ากทำเทียมพระสมเด็จวัดระฆังยากทำเทียมใครทำเลียนแบบยากท่ีสุดพระทำมือยุคโบราณพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์สวยงามเนื้อผงมวลสารต้องถูกทำริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีที่เด็ดขาดท่ีสุดรอยปูไตนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีต้องมีในพระสมเด็จวัดระฆังไม่มีไม่ยังไม่ใช่วัดระฆังฟันธงยากท่ีสุดพระสมเด็จวัดระฆังมีน้อยมีไม่เยอะไม่เลอะเทอะพุทธศิลป์สวยงามคมชัดลึกทุกพิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพทุกองค์ล้วนทำมือที่สุดคือพระทำมือทีละองค์ออกมาต้องสวยงามมั่นคงสวยงามและถูกพิมพ์เนื้อผงมวลสารอันเป็นมงคลแยกเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ตอนท่านทำเนื้อออกมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์มองดูเนื้อท่านแยกเสร็จคล้ายๆมีชีวิตมีน้ำหนักตึงๆมือพี่พระสมเด็จวัดระฆังเห็นปุ๊บมีน้ำหนักตึงๆมือเนื้อท่านอัศจรรย์มองดูคล้ายๆมีชีวิตมีชีวิตชีวาดูอย่างน่าอัศจรรย์ไม่ใช่แห้งเฉาตายเลอะๆเทอะๆไม่มีไม่มีไม่มีที่เด็ดขาดท่ีสุดพระสมเด็จวัดระฆังริ้วร่องรอยคือสำคัญเป็นใบประกันเป็นใบการันตีและต้องเต็มร้อยทุกองค์ต้องเต็มร้อยไม่เต็มร้อยไม่ได้ไล่ใกล้ๆเกือบใช่เกือบได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดระฆังจำไว้เลยไม่ใช่วัดระฆังต้องเต็มร้อยเท่านั้นพระสมเด็จวัดระฆังริ้วร่องรอยรอยปูไต่นอนด้นรังปวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นกระดีต้องมีในพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างขอบข้างทั้งสี่ต้องมีหลุมกลมๆเนื้อมวลสารหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีค่อยๆย่อยสลายและหลุดหายเหลือทิ้งร่องรอยที่ท่านครูบอกรอยปูไต่นอนด้นรังปวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีคือต้องมีทิ้งร่องรอยหลักฐานอันสำคัญบนพระสมเด็จวัดระฆังนี่คือเป็นใบประกันที่เด็ดขาดท่ีสุดในพระสมเด็จวัดระฆังถ้าไม่ยังถ้าไม่มีไม่ใช่วัดระฆังฟันธง ขอบข้างทั้งสี่ดูดีๆพระสมเด็จวัดระฆัง มองขอบข้างทั้งสี่ด้านตัดโบราณ เห็นปุ๊บรู้เลยว่าตัดโบราณ ไม่ใช่เลอะเลอะเทอะเทอะตัดแบบสมัยนี้ คมคม ไม่ใช่ไม่ใช่เลอะเลอะเทอะเทอะไม่ใช่ หนึกหนึก นวลนวลขอบข้างอย่างโบราณเห็นปุ๊บ พระตัดมือยุคโบราณแล้วไม่ใช่ยุคนี้ คนยุคโบราณเขารู้ว่าพระท่านทำร้อยห้าสิบปี เคยลูบลูบคลำคลำกันมาหลายช่วงอายุคนทำขอบข้างสึกสึกมนมนทั้งสี่ด้าน ไร้สิ้นคนทำขอบข้างทั้งสี่สึกสึกมนมนโดนคนลูบคลำหนึกหนึกแน่นแน่น เก่าเก่า คราบใครเก่าเก่าเกาะขวางแน่นขอบข้างทั้งสี่คือทีเด็ดพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ได้ง่ายๆไม่ใช่มองดูใหม่ๆแข็งแข็งแข็งใหม่ๆเหมือน ปูนแห้งๆไม่มีชีวิตชีวา แยกเสร็จ พระเขาพระสมเด็จท่านแยกเสร็จ เนื้อเก่าๆ ขอบข้างโดนลูบคลำดูเลยไม่ใช่พระทำยุคนี้ยุคโบราณหนึกหนึกแน่นแน่นเก่าเก่านวลนวล คราบใครเกาะฝังแน่น อยู่บนขอบข้างทั้งสี่ ขอบข้างไม่สวยงามเพราะว่าการตัดโบราณด้วยเส้นตอกหรือของมีคมตัด เราเห็นชัดๆขอบข้างทั้งสี่ไม่ไม่เท่ากันตัดออกมา ตัด ในพิมพ์ทรงเพื่อให้ เหลือแต่พระสมเด็จแต่พิมพ์พระสมเด็จเนื้อพุทธศิลป์ ในองค์พระต้องต้องสวยงาม ออกมาต้องถูกพิมพ์สวยงามขอบข้างตัดแต่ละคนตัดแต่ละองค์ ไม่สวยงามไม่เหมือนกันดูดูว่าเป็นยุคโบราณขอบข้าง สำสำคัญที่คนมาลูบคลำมันหลายช่วงคนละร้อยห้าสิบกว่าปีอะ ที่ดูดูดีๆคือสิ่งนี้ที่สิ่งที่ทำไม่ได้คนไม่สามารถที่จะไปลูบคลำแล้วทำให้ขอบข้างอะดูเป็นของโบราณอะไม่มีทำไม่ได้ อันนี้เด็ดขาดที่สุดทำไม่ได้พระสมเด็จดูขอบข้าง รู้ทันที อันนี้ยุคยุคนี้หรือยุคโบราณ ขอบข้างทั้งสี่ดูดีๆ เล่ากันให้ฟัง ยังมีที่เด็ดพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงบนพระสมเด็จคือทีเด็ด ที่ยังไม่มีใครพูดเพราะว่า มีน้อยที่พระนุ่นใหม่ๆยังยังไม่เกิดริ้วร่องรอย ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงเก่าเก่าหนึกหนึกนวลนวลนะ ยังคุยกันได้เป็นเป็นร้อยปีพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านมีท่านแยกเสร็จ ไม่ได้ง่ายๆไม่ได้ เห็นเป็นสมเด็จวัดระฆังทั้งหมดไม่ไม่ได้เป็นพระสมเด็จแต่ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆัง อาจจะเป็นสมเด็จวัดอื่นแต่พระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโตสร้างท่านแยกเสร็จ บรมครูยุคเก่าๆท่านเล่าเล่าต่อๆกันมาที่ท่านเห็นยุคเก่าๆมีน้อยมีไม่มากท่านเห็นท่านศึกษาเขียนเป็นตำราขึ้นมา ว่าต้องมี ริ้วร่องรอยพุทธศิลป์เนื้อมวลสารริ้วร่องรอยคือสำคัญนะ ยุคเก่าๆยุค ที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆอ่ะท่านพูดด้วยความจริงพูดด้วยหลักความจริงอ่ะ เรามาพิจารณามาดูแล้วใช่ ธรรมคือหน้าที่ที่ยุติธรรม การพูดความจริง ไม่ได้เลอะเลอะเทอะเทอะ ไม่ได้ เล่านิทานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนิทานเป็นเรื่องจริงพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องพิสูจน์ได้สามารถพิสูจน์ได้ พุทธศิลป์พิสูจน์ได้ สวยงามดูแล้วเป็นยุคโบราณ เนื้อผงมวลสารยิ่งต้องวิ่งพิสูจน์ง่ายเห็นแล้วแยกเสร็จเด็ดขาด ธรรมชาติยิ่งริ้วร่องรอยยิ่งเต็มร้อยเป็นการพิสูจน์ รอยปูไต่ที่เขาตั้งขึ้นมา ก็เป็นรอยปูไต่เป็น รอยหนอนด้นเป็นรังปลวกเก่าๆเก่าๆนึกๆหลุมโลกหลุมบ่อโลกพระจันทร์มิ้วมีอยู่บนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อย่อยๆสลายแล้วก็หลุดหายไปเหลือเป็นบ่อเก่าๆทิ้งเป็นเป็นบ่อโบราณ บ่อเก่าๆบ่อโบราณไม่ได้บ่อสมัยนี้หนึกหนึกแน่นแน่นนวลนวล ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีบริเวณด้านหลังเป็นเส้นเส้นโค้งไปโค้งมาครับที่ชอบเรียกกันว่าเป็นคล้ายๆใบผักชีใบรากผักชี มีในพระสมเด็จวัดระฆังท่านครูบอกดังๆถ้ามี ถ้ายังเป็นทีเด็ดวัดระฆังไปเลย เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดของเทียมไม่มีทำไม่ได้ยังไม่เกิดยังเกิดไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นการประสานสัมพันธ์กัน ทั้งพุทธศิลป์ทั้งเนื้อมวลสารทั้งธรรมชาติริ้วร่องรอยทั้งสามหลักทั้งสามใบประกันนะ คือต้องเต็มร้อย เก้าสิบเก้าก็ไม่ได้ ร้อยหนึ่งก็ไม่ไม่ได้มันเกิน ร้อยเต็มพอดี ทุกอย่างต้องเต็มร้อยมันเก้าเปอร์เซ็นต์เก้า ไม่ได้ เก้าสิบเก้าไม่ได้ต้องเต็มร้อยดูแล้วโอ้เต็มร้อยเต็มร้อย เนื้อเต็มร้อย ที่ธรรมชาติก็เต็มร้อยพอดี ไม่เต็มร้อยไม่ได้วัดระฆัง ดูให้ดีๆทุกองค์องค์ดังๆก็ต้องยังก็ต้องมีต้องดูดีๆว่าต้องมีให้ครบให้เต็มร้อยทั้งสามหลัก เป็นใบประกันเป็นใบการันตีให้ถึงท่าน พระสมเด็จที่สมเด็จท่านสมเด็จท่านสร้าง ดูดีๆต้องให้ถึงต้องให้ถึงหลัก เป็นหลักประกันเป็นหลักการันตี พระสมเด็จ จึงมีน้อยอ่ะจึงมีไม่มีไม่มากเพราะว่าหายาก จะให้ถึงยุคถึงท่าน หลักฐานสำคัญคือ ใบการันตีจากท่านบรมครูยุคเก่าๆที่เขาเล่ากันมาเขียนเป็นตำรา ที่พวกเราทุกๆท่านที่เซียนใหญ่ที่อะไรที่ศึกษากันมาเนี่ย ก็เชื่อในตำราในตำราที่ท่านได้เขียนไว้แล้วมาดูองค์จริงๆมีองค์จริงๆเขามีเขาเจ้าซื้อขายกัน ราคาแพงเพราะเหตุนี้เพราะเหตุที่ว่ามีไม่มาก มีน้อยแต่ต้องดูแล้วต้องครบ ครบครบถูกต้องเต็มร้อยทั้งหมด ก็จะเป็นวัดระฆัง ไม่เต็มร้อยยังไม่ใช่วัดระฆัง จะมาเล่าให้ฟัง บ่ใช่ครูบ่ใช่อาจารย์บ่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่หลักหลักการต้องสำคัญพระสมเด็จวัดระฆัง เด็ดขาดที่สุดต้องเต็มร้อยถ้าไม่เต็มร้อยไม่ใช่วัดระฆัง เล่าให้ลูกหลานฟังให้ลูกหลานมา ได้เห็นมาได้ยินมาได้ดู ไปเล่าไปเล่าให้คนอื่นฟังทีพระสมเด็จ ท่านมีความยุติธรรม ยุติธรรมที่สุดแล้วทำยาก ผู้คนค้นหากัน ทั่วทั้งทุกอำเภอ หลายหลายล้านคน กำลังค้นหา กำลังเช่าซื้อกำลังเสียคนกำลังเสียรู้กำลังเสียเงิน ให้ระวังเท่านั้นเองให้ระวังให้ระวัง เสียงดังๆให้ระวังเงินเหลือเยอะ อย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียรู้คนเท่านั้นเอง ลูกหลานฟังรู้ยัง วัดระฆังยากทำเทียม